จังหวัดศรีสะเกษผสานความร่วมมือ 22 อำเภอ จัดบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นายสุพิชัย ลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ที่วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและผู้ปกครองพร้อมใจเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง จังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานท้องถิ่นจังหวัด ร่วมกับที่ทำการปกครองจังหวัด และ 22 อำเภอ ได้รับสมัครผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท ภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 6 รอบ โดยกำหนดบรรพชาระยะเวลา 15 วัน ระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึงวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 โดยมีพระวชิระสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นพระอุปัชฌาย์ เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการทั้ง 76 คนจาก 22 อำเภอ ได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอม ได้ทำความดีถวายในหลวง อีกทั้งเป็นการดึงให้เยาวชนหรือลูกหลานได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา รู้จักหลักธรรมคำสอน และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่สำคัญการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ เป็นการให้โอกาสเด็กและเยาวชน ได้เรียนรู้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ทั้งเรื่องของหน้าที่บุตรหลานที่มีต่อพ่อแม่ การห่างไกลและไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพื่ออนาคตที่ดีของตนเอง และจะได้เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน